สวัสดีค่ะนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน กลับมาพบกับคุณครูแอร์เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาอ่านเพิ่มเติมความรู้เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ มาเริ่มกับประวัติผู้แต่งขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะ ก็คือสุนทรภู่ค่ะ สุนทรภู่นะคะ เดิมมีชื่อว่าภู่ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2329 ค่ะ พ่อของสุนทรภู่นะคะ เป็นชาวเมืองแกลงจังหวัดระยองค่ะ หลังจากที่พ่อแม่เลิกกันนะคะ สุนทรภู่ได้อยู่กับแม่แล้วก็ถวายตัวเป็นข้าในกรมพระราชวังหลังตั้งแต่เด็กค่ะ สุนทรภู่นะคะ รับราชการตลอดมาจนถึงสิ้นรัชกาลที่ 2 ค่ะ แล้วก็ออกบวชนะคะ ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้แต่งวรรณคดีหลายเรื่องเลย แล้วท่านนะคะก็ได้กลับมารับราชการอีกครั้งในสมัยรัชกาลที่ 4 ค่ะ จวบจนถึงแก่กรรมนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2398 ค่ะ บรรดาศักดิ์สุดท้ายนะคะที่ได้รับก็คือพระสุนทรโวหารค่ะ สุนทรภู่นะคะเป็นคนที่ชอบแต่งกลอนมากลูก กลอนของท่านนะมีความไพเราะ มีถ้อยคำที่คมคาย สละสลวย มีความหมายที่ลึกซึ้งกินใจ และยังให้ข้อคิดเตือนใจในการดำเนินชีวิตด้วย ผลงานของท่านนะคะ เป็นที่ชื่นชมนะคะของชาวไทยและต่างชาติค่ะ องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาตินะคะ หรือยูเนสโก ก็เลยได้ประกาศยกย่องให้ท่านนะคะ เป็นกวีดีเด่นของโลกค่ะ อนุสาวรีย์ของสุนทรภู่นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ เดิมเป็นนิยายพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เชื่อกันว่าเกิดขึ้นในสมัยอยุธยานะคะ ในแผ่นดินสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 2 ค่ะ ภายหลังนะคะ มีผู้แต่งเป็นคำกลอนและใช้ขับเสภาค่ะ โดยมีกรับนะคะ เป็นเครื่องดนตรีทำจังหวะเพื่อให้เกิดความไพเราะค่ะ เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ แต่งเป็นตอนๆโดยกวีหลายท่านค่ะ และต่างยุคสมัยกันนะคะ ก็คือบางตอนนะลูกเป็นสำนวนที่แต่งตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ บางตอนนะคะแต่งในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์ตอนพลายแก้วเป็นชู้กับนางพิมพ์ ตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้าง และเข้าห้องนางแก้วกิริยา ตอนวันทองหึงนางลาวทองเป็นต้นค่ะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์ตอนขุนช้างขอนางพิมพ์ และตอนขุนแผนพานางวันทองหนีค่ะ สุนทรภู่นะคะ แต่งตอนกำเนิดพลายงามนะคะ ที่เราได้เรียนไปแล้วค่ะ ต่อมานะคะเป็นเนื้อเรื่องย่อเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ ก่อนที่จะถึงตอนกำเนิดพลายงาม ซึ่งเมื่อวานนะคะ คุณครูแอร์ก็ได้เล่าไปแล้วบางส่วน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคุณครูไม่ได้ลงรายละเอียดลึกนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาเล่าเพิ่มเติมขยายความเพิ่มเติมนะคะ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มเรื่องนะคะก็คือขุนช้างพลายแก้วและนางพิมพิลาไลยนะคะ เป็นชาวเมืองสุพรรณบุรีทั้ง3คนเนี่ยเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กเมื่อโตขึ้นนะคะ พลายแก้วเขาก็ได้แต่งงานกับนางพิมพิลาไลยค่ะ ส่วนขุนช้างนะคะ เขาก็หลงรักนางพิมพิลาไลยเช่นเดียวกัน ก็เลยพยายามนะคะ คิดหาหนทางที่จะแย่งชิงนางนะคะ มาเป็นของตนนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยสมเด็จพระพันวษานะคะ โปรดให้พลายแก้วค่ะ เป็นแม่ทัพนะคะนำทหารไปรบกับทัพเมืองเชียงใหม่ค่ะ จนได้รับชัยชนะ แล้วก็ได้นางลาวทองค่ะ ลูกสาวของนายบ้านจอมทองนะคะ มาเป็นภรรยาค่ะ เมื่อพลายแก้วนะคะ ไปทัพได้ไม่นานนางพิมพิลาไลยนะคะ ก็เกิดป่วยหนักค่ะ ขัวตาจูนะคะ วัดป่าเลไลก็เลยให้นางพิมพิลาไลยค่ะ เปลี่ยนชื่อเป็นนางวันทองแล้วก็หายป่วยค่ะ ระหว่างที่พลายแก้วนะคะ ไปรบขุนช้างเนี่ยก็ไปหลอกนางศรีประจันนะคะ ก็คือแม่ของนางวันทองนะคะ ไปหลอกนางศรีประจันกับนางวันทองนะลูกว่าพลายแก้วเนี่ยได้ตายไปแล้วในศึกสงครามนะคะ แล้วตนเองเนี่ยก็เลยมาสู่ขอนางวันทองค่ะ โดยอ้างว่าทางราชการนะคะจะริบทรัพย์สมบัติแล้วก็ลูกเมียของพลายแก้วนะคะ เป็นของหลวงทั้งหมด นางศรีประจันนะคะ ก็เลยยอมยกนางวันทองให้แต่งงานกับขุนช้างค่ะ ส่วนพลายแก้วนะคะ พอไปราชการสงครามได้รับชัยชนะกลับมาใช่ไหมคะ สมเด็จพระพันวษาเนี่ยก็เลยแต่งตั้งพลายแก้วนะคะ เป็นขุนแผนนายด่านเมืองกาญจนบุรีค่ะ ขุนแผนนะคะ พานางลาวทองกลับบ้านมาด้วยนะคะทำให้นางวันทองและนางลาวทองนะคะ ก็เลยทะเลาะกันค่ะ ขุนแผนโกรธนะคะ เมื่อทราบว่านางศรีประจันเนี่ยยกนางวันทองให้กับขุนช้าง ขุนแผนก็เลยพานางลาวทองไปอยู่ที่กาญจนบุรีค่ะ ต่อมานะคะ ขุนช้างกับขุนแผนเนี่ยได้เป็นมหาดเล็กในพระราชวัง นางลาวทองนะคะ ซึ่งอยู่ที่กาญจนบุรีเนี่ยก็เกิดล้มป่วย ขุนแผนทราบข่าวนะคะ จึงฝากเวรไว้กับขุนช้างค่ะ เพื่อไปเยี่ยมนางลาวทอง แต่ว่าขุนช้างค่ะ กลับไปกราบทูลสมเด็จพระพันวษาว่าขุนแผนหนีเวร สมเด็จพระพันวษานะคะ ก็เลยโกรธมากนะคะ จึงมีรับสั่งนะคะ ให้นำนางลาวทองมาไว้ในวัง และให้ขุนแผนออกตระเวนด่านค่ะ ขณะที่ออกตระเวนด่านนะคะ ขุนแผนก็ได้ของดีมา3อย่างค่ะ ก็คือกุมารทอง ดาบฟ้าฟื้น และม้าสีหมอกค่ะ ด้วยความแค้นขุนช้างนะคะ ขุนแผนก็เลยขึ้นเรือนขุนช้างค่ะ แล้วก็ลักพาตัวนางวันทองไปอยู่ด้วยนะคะ จนนางวันทองเนี่ยตั้งท้อง แล้วก็พาเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษาค่ะ เพื่อแก้คดี โดยขุนแผนนะคะ ชนะความขุนช้างค่ะ ต่อมานะคะ ขุนแผนก็ไปทูลขอนางลาวทองจากสมเด็จพระพันวษาค่ะทำให้สมเด็จพระพันวษานะคะ โกรธมาก แล้วก็เลยสั่งให้นำขุนแผนนะคะ ไปจำคุกค่ะ ขุนช้างก็เลยได้โอกาสนะคะ ก็เลยฉุดนางวันทองเนี่ยไปอยู่กับตน นางวันทองนะคะ ก็เลยต้องจำใจอยู่กับขุนช้างจนคลอดลูกออกมานะคะ ก็คือพลายงามนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรื่องราวก็เข้าสู่ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามที่คุณครูแอร์นะคะ ได้เล่าให้นักเรียนฟังไปเมื่อวานค่ะ ซึ่งเมื่อวานนะคะ คุณครูแอร์เล่าถึงตอนที่พลายงามนะคะ ชวนเด็กๆไปขโมยมะยมหวานค่ะ นักเรียนอยากทราบไหมคะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต่อ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังค่ะ เมื่อนางทองประศรีนะคะ เห็นว่ามีเด็กค่ะ มาแอบขโมยมะยมนะคะ นางก็เลยถือไม้ค่ะ มาไล่เด็กๆนะคะ พลายงามรู้สึกกลัวย่านะคะ จนตัวสั่นเขาก็พยายามบอกย่าไปนะคะ ว่าเขาเนี่ยเป็นหลานนะคะ และเขาก็กระโดดลงมาจากต้นมะยมนะคะ แล้วก็มากราบย่านะคะ นางทองประศรีเนี่ยก็ไม่ได้เชื่อนะคะ แล้วก็เอาไม้เนี่ยตีไปที่หลังนะคะ พลายงามก็พยายามอธิบายค่ะ ว่าเขาเป็นหลานจริงๆ พ่อของเขาก็คือขุนแผน ส่วนแม่ของเขาก็คือวันทอง เมื่อนางทองประศรีนะคะ ทราบความจริงเนี่ยก็รีบกอดประคองพลายงามขึ้นมาค่ะ แล้วก็ด่าว่าตัวเองนะคะ ที่ตัวเองเนี่ยทำไมถึงไม่เชื่อหลานนะคะ จากนั้นเนี่ยก็พาพลายงามค่ะ ไปอาบน้ำทายาให้นะคะ พลายงามเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องราวต่างๆ ว่าเขาเนี่ยถูกขุนช้างหลอกไปเที่ยวในป่า แล้วก็ถูกเอาขอนไม้ฟาดจนเกือบตาย แล้วแม่ก็เพิ่งมาบอกความจริงว่าแท้จริงแล้วพ่อของเขาก็คือขุนแผนไม่ใช่ขุนช้าง ดังนั้นเนี่ยพลายงามเขาก็เลยไม่สามารถอยู่ที่สุพรรณบุรีได้ เขาก็เลยอยากจะมาขอพึ่งบุญของคุณย่าแทน พอนางทองประศรีฟังนะคะ ก็รู้สึกสงสารหลานนะคะ แล้วก็ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้แก่พลายงามค่ะ พลายงามนะคะได้ถามถึงพ่อแผนค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะเจอพ่อ เขาไม่เคยได้เห็นหน้าพ่อเลย นางทองประศรีนะคะ ก็เลยได้พาพลายงามค่ะ ไปหาขุนแผนที่คุก ขุนแผนนะคะเขาก็สงสัยว่าเด็กคนนี้เป็นใครทำไมหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู นางทองประศรีนะคะ ก็เลยบอกว่าเป็นลูกของขุนแผน เมื่อขุนแผนนะคะ รู้ว่าเป็นลูกเนี่ยก็เข้าไปกอดจูบลูบหลังนะคะ พร้อมกับร้องไห้นะคะ และเมื่อพลายงามนะคะ บอกเรื่องราวให้ขุนแผนได้ทราบเกี่ยวกับขุนช้างนะคะ ก็ทำให้เขานะคะ รู้สึกแค้นขุนช้างมาก แล้วก็คิดที่จะฆ่าขุนช้างนะคะ ที่มาคิดทำร้ายลูกของตนเอง นางทองประศรีนะคะ พูดเตือนสติขุนแผนค่ะ ว่าไม่ให้คิดฆ่าขุนช้าง เพราะว่าจะทำให้มีเวรกรรมต่อกันไม่จบสิ้นค่ะ และตอนนี้พลายงามก็มาอยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกับขุนช้างอีก นางทองประศรีนะคะ จะเลี้ยงดูแล้วก็อบรมสั่งสอนพลายงามจนสามารถรับราชการได้ และเมื่อถึงเวลานั้นนะคะ ก็จะให้พลายงามเนี่ยไปขอพระราชทานอภัยโทษต่อสมเด็จพระพันวษา ตอนนี้เนี่ยขอให้ขุนแผนอดทนก่อน แล้วก็ความทุกข์จะผ่านพ้นไป เมื่อขุนแผนได้ยินนะคะ ขุนแผนก็เลยก้มลงกราบแม่ค่ะ ที่จะช่วยสอนพลายงามให้มีความรู้นะคะ ส่วนตัวพลายงามเนี่ยเขาก็สัญญานะคะ ว่าเขาจะภาคเพียรเรียนหนังสือ จากนั้นค่ะนางทองประศรีก็พาพลายงามกลับไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการอ่านเพิ่มเติมความรู้เรื่องขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ เนื้อเรื่องตอนนี้นะคะก็จะสะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับความรัก ความผูกพันระหว่างสายเลือด ความเชื่อและวิถีชีวิตของคนไทย รวมทั้งข้อคิดนะคะ ในการดำเนินชีวิตที่มีประโยชน์ต่อตนเองด้วยค่ะลำดับต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์น่ารู้ค่ะ เพื่อให้เรานะคะได้ทราบความหมายของคำที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะคะคำแรกก็คือคำว่ากรรมชวาทค่ะหมายถึง ลมเกิดในครรภ์เวลาคลอดลูกค่ะคำต่อมานะคะคำว่ากระแจะหมายถึง ผงเครื่องหอมต่างๆ ที่ผสมกันสำหรับทาหรือเจิม มีเครื่องผสมนะคะ ก็คือไม้จันแก่นไม้หอม ชะมดเชียง หญ้าฝรั่นค่ะคำต่อมานะคะคำว่ากระเหม่นหมายถึง อาการที่กล้ามเนื้อกระตุกเต้นเบาๆขึ้นเองนะคะ ตามความเชื่อโบราณถือว่าเป็นนิมิตบอกเหตุร้ายหรือดีก็ได้ค่ะ คำต่อมานะคะคำว่ากันดารหมายถึง อัตคัดฝืดเคืองลำบากแห้งแล้งค่ะ คำต่อมาค่ะกายสิทธิ์หมายถึง มีฤทธิ์เดชต่างๆอยู่ในตัว คำต่อมาค่ะคำว่าขรัวหมายถึง คำเรียกภิกษุที่มีอายุมากค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าขัดเขมรหมายถึง นุ่งผ้าโจงกระเบนดึงชายให้สูงร่นขึ้นไปเหนือเข่าค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าคงกระพันค่ะหมายถึงทนทานต่อศัตราวุธค่ะคำต่อมาค่ะคำว่าคลาไคลนะคะหมายถึงเดินไปค่ะ คำต่อมาคำว่าเคหานะคะหมายถึงเรือนที่อยู่ คำต่อมาค่ะคำว่าจันอับนะคะหมายถึง ชื่อขนมหวานอย่างแห้งของจีนค่ะมีหลายอย่างรวมกันนะคะเช่นข้าวพองถั่วตัดงาตัดค่ะตามรูปภาพนะคะ คำต่อมานะคะคำว่าโจงกระเบนค่ะหมายถึงม้วนชายผ้านุ่งนะคะแล้วก็สอดไปใต้หว่างขาค่ะดึงขึ้นไปเหน็บขอบผ้านุ่งด้านหลังระดับบั้นเอวค่ะคำต่อมานะคะคำว่าฉอล้อค่ะหมายถึงพูดออดอ้อนหรือแสดงกิริยาทำนองนั้นนะคะเพื่อให้เขาเอ็นดูค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าปราศัยค่ะหมายถึงพูดด้วยไมตรีจิตค่ะคำต่อมานะคะคำว่าปะหมายถึงมาเจอกันค่ะคำต่อมานะคะคำว่าเผือหมายถึง ข้าหรือฉันนะคะเป็นคำสรรพนามค่ะคำต่อมานะคะคำว่าพรายนะคะหมายถึงผีจำพวกหนึ่งนะคะมักกล่าวกันว่าเป็นผีผู้หญิงที่ตายทั้งกลมค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าไพลค่ะหมายถึงชื่อพืชชนิดหนึ่งนะคะต้นและใบคล้ายขิงค่ะเหง้ามีสีเหลืองอมเขียวใช้ทำยาได้ค่ะคำต่อมานะคะคำว่าเฟือนหมายถึงหลงหลงลืมลืนเลือนค่ะคำต่อมาค่ะคำว่ามหิงสาหมายถึงควายค่ะคำต่อมานะคะคำว่าเมื้อหมายถึง ไปค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าระย่อค่ะหมายถึงขยาดไม่กล้าสู้ไม่มีกำลังใจจะสู้ค่ะคำต่อมานะคะคำว่ารันจวนหมายถึงปั่นป่วนใจสะเทือนใจด้วยความคิดถึงค่ะคำต่อมาค่ะคำว่าลันไตหมายถึงชื่อเสื่อนะคะซึ่งสานด้วยหวายเป็นซี่ๆค่ะคำต่อมาค่ะคำว่าลางหมายถึงสิ่งหรือปรากฏการณ์ที่เชื่อกันว่าจะบอกเหตุดีหรือเหตุร้ายค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าลูกครอกค่ะหมายถึงลูกทาสที่เกิดในเรือนเบี้ยค่ะคำต่อมานะคะคำว่าวาตะหมายถึงลมค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าส้มลิ้มหมายถึงมะม่วงสุกที่กวนแล้วแผ่เป็นแผ่นบางๆค่ะคำต่อมานะคะคำว่าสอหมายถึงประดังกันเช่นวิ่งสอกันมารับหน้าค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าสับประคับค่ะหมายถึงที่สำหรับนั่งนะคะผูกติดบนหลังช้างค่ะคำต่อมาค่ะคำว่าสายันหมายถึงเวลาเย็นค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าสำเนียกหมายถึง ฟังคอยเอาใจใส่กำหนดจดจำค่ะคำต่อมานะคะคำว่าเส้นโลมาหมายถึงเส้นขนค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าหงุบหมายถึง อาการที่ฟุบหัวลงค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าหมอตำแยค่ะหมายถึงหญิงที่มีอาชีพทำคลอดตามแผนโบราณค่ะคำต่อมานะคะคำว่าเหย้าหมายถึง เรือนค่ะ คำต่อมานะคะคำว่าอุทรหมายถึงท้องค่ะ คำต่อมาคำว่าเอกาหมายถึง คนเดียวโดดเดี่ยวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูแอร์ขอมอบหมายการบ้านค่ะในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาภาษาไทยนะคะหน้าที่144ค่ะโดยให้นักเรียนนะคะบันทึกคำที่ไม่รู้ความหมายแล้วไปค้นหาความหมายจากพจนานุกรมค่ะ มอบหมายการบ้านงานสุดท้ายค่ะหน้าที่147และหน้าที่148ค่ะให้นักเรียนนะคะเลือกหมายเลขหน้าข้อความที่กำหนดไปเติมลงในช่องว่างหน้าคำประพันธ์ที่สัมพันธ์กันค่ะมีทั้งหมด10ข้อนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในวันนี้คุณครูขอให้นักเรียนทุกคนนะคะนำข้อคิดที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันของตนเองด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ